กราบนิมนต์พระอาจารย์ได้เมตตานำนั่งสมาธิเจ้าค่ะ
ก็ขอเจริญพรคุณโยมทุกท่านนะจ๊ะ ช่วงเวลาต่อไปนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมตามตึกนึกถึงบุญกัน ช่วงตลอดทั้งเดือน ตุลาคม จนถึงต้นเดือนพฤศจิกายน ก็เป็นเดือนแห่งการสั่งสมบุญในพระพุทธศาสนา เป็นกาลทาน เป็นกาลทานที่พระเจ้าได้อนุญาตให้วัดวาอารามพระภิกษุในพุทธศาสนาได้ พูดกันหลักตรงก็คือ ให้สั่งสมบุญได้ลงทุนในพระพุทธศาสนานะ เพื่อเป็นเสบียงในการค่าใช้จ่ายใช้สอยต่างๆของวัดวาอารามต่างๆค่าน้ำค่าไฟ ปัจจัยสี่ต่างๆที่ต้องใช้ปัจจัยในการซื้อหาหรือก่อสร้างศาสนสถานศาสนบุคคลต่างๆก็เป็นกิจกรรมที่อบอวลไปด้วยกระแสแห่งบุญ กระแสแห่งธรรม ให้เราปลื้มปิติใจว่าชาวพุทธทั้งโลกในช่วงเวลานี้ มีความปิติปราโมทย์ยินดีในบุญที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวัน ให้เราเอาบุญกระแสบุญที่เกิดขึ้นจากบุญที่เราทำในวันนี้ในวันออกพรรษา ตลอดทั้งเดือนเลย ให้บุญนั้นได้เชื่อมต่อสายบุญกับบุญที่อยู่ในตัวของเราให้เกิดขึ้น บุญต่อบุญ บุญต่อบุญ ความสุขต่อความสุข ให้ยิ่งเกิดขึ้นในใจของเรา โดยการที่เราได้มาหลับตาเบาๆ ให้เราปรับท่านั่งให้สบายนะจ๊ะสำหรับท่านที่มีกายที่สงบนิ่งก็ปรับนั่งในท่าที่สบายสบายที่สุด จะนั่งบนโซฟาเก้าอี้หรือพื้นก็ปรับอาสนะนั่งให้พอดีกับสรีระยนต์สรีระร่างกายของเรา ให้รู้สึกว่าเรานั่งแล้วสบาย เรานั่งสมาธิไม่ต้องรีบนะจะให้สบายสบายทำเหมือนไม่ได้ทำให้สบายสบาย แล้วก็หลับตาเราเบาๆพริ้มๆแค่ขนตาชนกัน หลับตาเบาๆ อย่าไปเผลอกดลูกในตานะจ๊ะ การหลับตานี่เป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้ในการปฏิบัติธรรม บางคนหลับตามาทั้งชีวิต แต่ยังหลับตากันไม่เป็นนะในการปฏิบัติธรรม ไปกดลูกในตา ไปเผลอเม้มตา โดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่ปรับ มันทำให้เราไปตึงไปเกร็งไปเคร่ง ไปเน้น ไปเร่ง เพราะเราคุ้นเคยกับการใช้ตามาตลอดทั้งชีวิต แต่การปฏิบัติธรรมนั้นเนี่ยมันตรงข้ามกับทางโลก การปฏิบัติธรรมนั้นเราใช้ใจ ใจที่นุ่มนวลที่ควรต่อการใช้งาน เราก็ต้องมาฝึกใจให้นุ่มนวลฟ่องเบา ควรแก่การใช้งาน ไม่แข็งกระด้าง ทำใจเราให้ใสสว่างบริสุทธิ์ด้วยการมาฝึกการประพฤติปฏิบัติธรรมให้ใจเรานิ่งสงบ ก็เริ่มจากกายที่สงบนี่แหละ เพราะกายที่สงบจะทำให้ใจของเราได้สงบได้ดีที่สุดเลย ดีกว่าที่กายเคลื่อนไหว ถ้ากายเคลื่อนไหวอาจจะไปเหยียบนั่นเหยียบนี่สะดุดนั่นสะดุดนี่ได้ หลับตาก็ไม่ได้ แต่เรานั่งนิ่งๆเราหลับตาได้ ให้เราปรับร่างกายให้สบายในศีรษะจนถึงปลายเท้าเลย ศีรษะหน้าผากคิ้วให้ผ่อนคลาย ใบหน้าของเรามีรอยยิ้มเบาๆบนใบหน้า เพื่อให้ความรู้สึกแห่งความสบายเกิดขึ้นในใจของเรา ลำคอตั้งตรงไม่เอียงเอียงซ้ายขวาหน้าหลัง ไหล่ก็ปล่อยทิ้งไปอย่ากระดกไหล่ เดี๋ยวจะเมื่อยจะเกร็งจะ เคร่งไปเปล่าๆ ไหล่ทั้งสองข้าง แขนข้อศอกข้อมือปลายนิ้วมือทั้งสองข้างก็ให้ผ่อนคลาย หรือวาง มือขวาทับบนมือซ้ายวางบนหน้าตักเราเบาสบายๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆให้ผ่อนคลายให้สบาย ลมหายใจของเราก็เป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตของเรา แต่เราก็ลืมลมหายใจของเราไปตลอดทั้งวัน การที่เราใจของเรากลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าออก การที่เราเอาใจของเรากลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว นี่ก็ถือว่าเรามีสติ เรากำลังฝึกสมาธิอยู่นะจ๊ะ มีสมาธิรู้สติรู้กับเนื้อกับตัวเนี่ยสำคัญที่สุดเลย หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวๆผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกครึ่งหนึ่ง แล้วค่อยผ่อนลม หลังเราตั้งตรง เรารู้สึกสบาย หน้าอก ท้อง สะเอว สะโพก ขา เข่าน่อง ถึงปลายเท้าให้ผ่อนคลายให้สบาย แค่เพียงเราเอาใจของเรามาอยู่ลมหายใจเข้าออก ให้เรารู้สึกเนื้อรู้สึกตัวอยู่ อย่างสบายๆ เพียงแค่เราเอาใจของเรามาอยู่กันหลับตาพริ้มๆ นั่งหน้ายิ้มๆ อย่างมีความสุข เพียงแค่เราเอาใจของเรากลับมาอยู่สำรวจร่างกายของเราทุกส่วน ให้ผ่อนคลายให้สบาย แค่เราทำแค่นี้นะ บุญเกิดขึ้นกับเรามหาศาลแล้ว แค่เรามีสติแค่แวบเดียวนี่นะ บุญก็เกิดขึ้นกับเรามากมายแล้ว ที่จะไปก่อเกิดแห่งสมาธิสติปัญญาที่จะเกิดขึ้นกับเรานั้น ก็เริ่มจากตรงนี้แหละ เริ่มจากที่เราเอาใจของเรากลับมาอยู่กับตัวของเรา จะเป็นการหลับตาพริ้มๆ แค่ขนตาจนกันนั่งหน้ายิ้มๆ อย่างมีความสุข หรือจะมาอยู่ลมหายใจเข้าออก เข้าก็รู้ ออกก็รู้ หายใจสั้นยาวเราก็รู้ หรือมาอยู่กับร่างกายของเราตรงฐานของกายหรือฐานของใจแล้วแต่ใครจะเรียกว่าอยู่ตรงไหนแล้วมันสบายก็อยู่ตรงนั้นไปก่อน เอาใจของเรามาอยู่ตรงไหนแล้วมันสบายมันคุ้นมันมีความสุข ก็อยู่ตรงนั้นไปก่อนอยู่ไปอย่างสบายสบาย แล้วก็ทำเฉยๆแค่ทำเฉยๆนะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นทำเฉยๆเฉยๆกับทุกเรื่องราวที่ได้ยินเฉยๆกับทุกเรื่องราวที่ ภาพ ที่เราเห็น เฉยๆให้ทำจิตทำใจเหมือนผู้เจนโลกนะ มองโลกอย่างผู้เจนโลก ทุกอย่างมันก็อย่างนี้แหละ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อนิจจังทุกขังอนัตตา โลกธรรมแปดมีสุขมีทุกข์มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสรรเสริญนินทา ทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้ มองอย่างผู้เจนโลก มองเฉยๆไม่ต้องไปคิดปรุงแต่งไม่ต้องไปคิดแสดงความเห็นไม่ต้องไป อะไรทั้งสิ้นทำเฉยๆ ดูเฉยๆใจมันจะ ไปไหนก็ดูเฉยๆตามใจมัน ดูอย่างเดียวไม่ไปขัดใจไม่ไปค้านใจ ใจมันจะคิดอะไรก็ดูเฉยๆใจมันจะนึกอะไรก็ดูเฉยๆให้เราตามใจไปก่อน ตามใจเราไปก่อน เดี๋ยวใจของเราก็จะตามใจเราเอง แต่ตอนนี้เนี่ยเราตามใจของเราไปก่อนดูเฉยๆ เมื่อไหร่ที่ เราตามใจเราเองเดี๋ยวใจของเราจะตามใจเราด้วย แล้วเราจะใช้ใจของเราทำงาน เราใช้ใจของเราทำงานทำได้ ทำให้ใจเรามีความสุขมีกำลังมีเรี่ยวแรงมีความบริสุทธิ์ มีอะไรมากมายที่เราจะต้องใช้ใจเราทำงานนะ แต่ตอนนี้เราต้องฝึกใจของเราให้คุ้นกับเราเสียก่อน โดยการมาฝึกนั่งดูความนิ่งความเฉยความว่างดูใจของเราไปเรื่อยๆปล่อยไป ให้เราหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆให้ผ่อนคลายให้สบาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆให้ผ่อนคลายให้สบาย ทำความรู้สึกว่าตัวของเราโล่งว่าง ภายในตัวของเราโล่งว่าง เป็นปล่องเป็นท่อเป็นโพรงใสๆกลวงๆว่างๆสว่างๆเหมือนฟองสบู่ที่เราเป่าตอนเด็กๆนะ ภายในฟองสบู่นั้นกลวงโล่งว่าง ทำความรู้สึกว่ากายของเรามีแค่เพียงผิวหนังบางๆใสๆ สว่างใสโล่งว่างบริสุทธิ์นิ่งเฉย ให้ทำความรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่คนเดียวในโลก โลกนี้มีแค่เพียงคนเดียว เรานั่งอยู่คนเดียว ปล่อยวางเรื่องราวทุกอย่างไปให้สิ้นเลย Let it be ไปเลย Let it go ช่างมัน ปล่อยวาง ให้เราฝึกการตัดใจเหมือนตายจาก ขณะที่เรานั่งสมาธิ แค่ไม่กี่นาทีนี้ เราต้องฝึกใจ ตัดใจเหมือนตายจาก ปล่อยวางช่างมัน ไม่ไปเกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้งกับเรื่องราวของคน ของสัตว์ สิ่งของต่างๆ ทิ้งให้หมด นิ่งๆ เฉยๆ โล่งๆ ว่างๆ สบายๆ เราแค่เพียงประคองสติ คู่กับความสบาย ประคองสติคู่กับความสบาย อย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ นิ่งๆ นิ่ง แค่มีสติคู่กับความสบาย นิ่งเฉย นิ่งเฉยอย่างเดียว ให้มีสติคู่กับความสบาย นิ่งเฉย ทำความรู้สึกโล่งว่าง ใสสว่าง ไปสักครู่หนึ่งนะ หรือถ้ามีเสียงรบกวนอันใดที่เกิดขึ้นในใจของเราหรือจากภายนอกก็ เราใช้คำภาวนาสัมมาอรหังช่วยได้ หรือคำภาวนาที่เราคุ้นพุทโธก็ได้ จะเอาพุทโธหายใจเข้าออกก็ได้ หรือจะเอาพุทโธให้ดังก้องมาจากกลางท้องก็ได้ หรือจะใช้ภาวนาสัมมาอรหังให้ดังก้องมาจากกลางท้องก็ได้ เพราะบริกรรม ภาวนานี้จะช่วยป้องกันเสียงฟุ้งที่เกิดในใจของเรา แต่ถ้าเกิดว่าเสียงฟุ้งในใจของเราไม่มี เสียงจากข้างนอกไม่มี เราก็ นิ่งเฉยอย่างเดียว อย่างสบายสบาย สัมมา อรหัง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  สัมมา อ อะระหัง สัมมา อะระหัง สัมมา อะระหัง ให้เราประคองใจนิ่ง ไปสัก3 นาทีนะจ๊ะนิ่ง สัมมา อะระหัง สัมมา อะระหัง สัมมา อะระหัง ให้เรายังคงประคองใจนิ่ง ทำความรู้สึกว่าตัวเราใสสว่าง โล่งว่างบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ด้วยกระแสแห่งบุญ กระแสแห่งบุญเป็นคุณเครื่องกระแสแห่งความบริสุทธิ์ความสุขความดี ก็ให้กระแสแห่งความบริสุทธิ์นั้น ผุดผ่าน ซึมซาบแผ่ซ่านพรั่งพรูมาสู่ กายสู่ใจของเราทุกอณูเนื้ออณูเซลล์เลย ทุกสารพางกายของเราสว่างใสสะอาดบริสุทธิ์ไปหมดเลย ให้เราตามตึกนึกถึงบุญที่เราสั่งสมมา ตลอดทั้งวันในวันนี้เลย เราได้ทำทานมากมายทีเดียว เพราะเข้าสู่ฤดูแห่งการทำทานในการละทานในพระพุทธศาสนา สั่งสมบุญกับ เรือพระ ภาคใต้เขาเรียกว่าชักพระ พระอาจารย์ก็เป็นคนใต้นะเป็นคนสงขลา ก็มีชักพระกัน นึกถึงบุญตอนเด็กๆ ก็เรียนโรงเรียนวัดก็ชักพระกัน รับพระส่งพระ เรานึกถึงบุญให้ปลื้มที่เราได้ร่วมบุญในพระพุทธศาสนาวัดวาอารามต่างๆ มากบ้าง น้อยบ้าง ตามกำลังของเราแต่สิ่งที่เราได้คือความสุข ความปลื้มใจของเรา นึกถึงศีลที่เราตั้งใจอาราธนาปฏิบัติ 5 8 10 227 นึกถึงบุญที่เราได้ปฏิบัติธรรม หลับตาเจริญสมาธิภาวนาให้วิทยาทานให้ธรรมทาน อธิบายพระสูตร พระไตรปิฎก ชี้คนหลงทาง ให้ แสงสว่างแก่คนหลงทาง เปิด ของที่ฟ้องไม่หายขึ้น ให้แสงสว่างแก่ผู้หลงทาง ให้เรามีความสุขปิติเบิกบาน ที่เราสั่งสมบุญในทุกๆวัน หลับตาลืมตาของเรา เป็นการหลับตาลืมตาที่ เป็นไปด้วยบุญกุศล ลมหายใจเข้าออกของเรา เป็นไปด้วยบุญกุศลความดีที่เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ทั้งต่อเราและผู้อื่น นึกถึงบุญที่เราทำตลอดทั้งปี และก็หลายๆปีทุกๆปีที่ผ่านมา ทั้งทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาบารมี10ทัศทั้งทานบารมี ศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีเบกขาบารมีทั้งอย่างอ่อน ปานกลางอย่างแก่อุปบารมีเป็นปรมัตถบารมี บางครั้งเราต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการ สร้างบุญสร้างบารมีของเรา พวกโจรผู้ร้ายเขาก็คิดเป็นเดิมพันเหมือนกันในการ ทำชั่วทำผิด เรานักสร้างบุญนักสร้างบารมีก็ต้องเอาชีวิตเดิมพันเหมือนกันในการสร้างบุญสร้างบารมีความดี ทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา บารมีทั้ง10ทัศให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์อุปบารมีปรรัฐบารมี20ทัศ30ทัศนะ ให้เราปลื้มปิติใจให้เป็นดวงบุญที่ใสสว่างกลางท้องของเราเป็นดวงบุญที่ศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานจิตบารมีที่ดวงบุญนั้นใสสว่างกลางท้องของเราแม้ว่าเราไม่เห็นก็ตาม แต่ดวงบุญนั้นมีอยู่ในตัวของเราจริงๆ ตึกนึกเห็นหรือไม่เห็นก็ไม่เป็นไร อธิษฐานจิตที่กลางดวงบุญใสสว่างกลางท้องของเราขอให้ดวงบุญเราเป็นดวงบุญที่ศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์ มีเดช มีอานุภาพ มีวาสนา มีแสงสว่างที่สว่างไสวทีเดียว มนุษย์ไม่เห็นแต่เหล่าเทวดาผู้มีฤทธิ์เห็นความสว่างในกายของมนุษย์ มนุษย์ผู้นี้มีกายที่สว่างมีดวงบุญที่สว่าง มนุษย์ผู้นี้มีดวงบุญใหญ่ เทวดาเขาเห็น เขาจะมาอนุโมทนา และจะคอยเดินตามเหาะตามทีเดียวเลย ไปไหน เทวดาปกป้องคุ้มครองรักษาทุกย่างก้าวเลย คอยปกป้องพ้องภัย ภัยร้ายๆก็ปัดป้องคุ้มครองรักษา เรายังไม่รู้ตัว บุญบาปจริงช่วงจริง ส่งผล เทวดาอยากได้บุญก็มาคอยปกป้องรักษาเพราะเขาอยากได้บุญเพราะเราทำบุญเราก็อุทิศบุญไปให้เทวดา เทวดาก็อนุโมทนาแล้วก็ได้บุญไปด้วยกันสว่างไสวไป รัศมีกายเทวดาก็สว่างไสวอายุไขเทวดาก็ยาวขึ้น วิมานสวยขึ้นเครื่องประดับสวยขึ้น อุทิศบุญอย่างเหล่าเทวดา อุทิศบุญไปยังเหล่าสัมภเวสีผีเร่ร่อนผีตีนโลงตีนสางทั้งหลายนะ จะไปไม่มีบุญไปเกิดก็ไม่มีบุญไปเกิดจะตกนรกก็ไม่มีกรรมพอจะตกนรก ก็ร่อนเร่พเนจรไป ก็แผ่ไปให้เหล่าสัมภเวสีผีเร่ร่อนผีตีนโลงตีนสางเหล่านั้นให้ได้มาอนุโมทนาและให้ไปเกิด เป็นมนุษย์เสียให้ได้พระพุทธศาสนาให้เจอพระพุทธศาสนาให้สั่งสมบุญ อุทิศบุญยังคู่เวรคู่กรรมของเรา ให้คู่เวรคู่กรรมได้รับรู้ได้อนุโมทนาศัตรูของเรานั้น ให้เขา ได้รับรู้ว่าข้าพเจ้าขออุทิศบุญไปให้แบ่งส่วนบุญไปให้ตามส่วนเลย ถ้ามีความทุกข์อยู่ขอให้พ้นทุกข์เถิด ถ้ามีความสุขน้อยขอให้มีความสุขมากเถิด ถ้ามีความสุขมากแล้วขอมีความสุขยิ่งขึ้นไปและอโหสิกรรม ให้แก่กันและกันให้สิ้นอย่าได้มาตามจอง เวรจองกรรมอย่าได้มาตัดรอนชีวิตอย่าได้มาตัดรอนทรัพย์สินอย่าได้มาตัดรอน การสร้างบุญสร้างบารมีของเราได้เลย ให้เป็นอโหสิกรรมกันให้สิ้นเลย ให้เจือจางให้จางหายให้เจอทางตันไม่อาจส่งผล ให้ด้วยบุญที่เราทำวันนี้ให้เหมือนกรอกแก้วกำแพงแก้วดวงแก้วปกป้องคุ้มครองพ้องภัยให้แก่เรา ให้แคล้วคลาดจากสรรพทุกข์แคล้วคลาดจากสรรพโศกแคล้วคลาดจากสรรพโรค แคล้วคลาดจากสรรพภัยแคล้วคลาดจากสรรพเคราะห์สรรพเนียดจันไรมันลายหายสิ้นไปให้หมดเลย ให้มีแต่บุญศักดิ์สิทธิ์ที่เราสั่งสมในพระพุทธศาสนา ส่งผลแก่ตัวเรา และบุคคลอันเป็นที่รักของเราแต่เพียงฝ่ายเดียว เราจะอุทิศบุญให้คุณพ่อคุณแม่หมู่ญาติของเรา หรือจะอธิษฐานจิตสิ่งใดอันพึงปรารถนาก็ขอให้กระทำไปสักครู่หนึ่งนะ สัพเพพุทธาปลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจเตชินรักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต
สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ